กระแทก
เรียกแล้วพระเจ้าค่ะ ยังเงียบอยู่เลย
ไปเรียกรอบเลย
ทหารคนไหนเรียกได้บ้างไหม
ไปเรียกรอบ
ได้ เดี๋ยวจะเรียกให้เสียงสุดเสียงไปเลย นั่งดีๆไม่ต้องเก่ง มึงจะกระเถิบไปทำไมล่ะ เดี๋ยวก็หล่นเวทีไปหรอก
กลัวพี่นัท เฮ้ย
มันได้ยินแล้วพระองค์ท่าน
กูจะครอบครัวทีต้องรอปีหน้าเลยเนี่ย
มาแล้วพระเจ้า
นานนะเนี่ย
ขอบใจมาก สวัสดี เราเดินทางมาวันนี้ คุยกับมึงแหละ
ครับ
ต้องการจะมาเข้าเฝ้า องค์จอมกษัตริย์กฤษดา เพื่อนำเครื่องราชนาการมาทูลถวาย
จะขึ้นเฝ้ากฤษดา
ถูกต้อง
ท่านชื่ออะไร
เรามีนามว่าสุวรรณราชา
สุวรรณราชา
ถูก
มาจากเมือง
อีลาวดี
อีลาวดี ใช่ป่าวะ ไม่มีใครทักแสดงว่าเขาจำกันไม่ได้ อีลาวดีเหรอ
ถูกต้อง
มาหาใคร
ต้องการจะมาหากฤษดา
อ๋อต้องการมาหากฤษดาพระสหายโอ้เป็นเพื่อนกันเหรอ
พระสหาย เป็นเพื่อนกัน
โอ้โห นานๆทีจะมีคนมาหาพระองค์ท่านเขาทีนึง
เหรอ
นี่ใครเนี่ยชื่ออะไร
ผู้สุวรรณราชา
สุวรรณราชา
ใช่
องค์สุวรรณราชา จากเมืองอิราวดี
ใช่
เดินทางมาถึงเมืองกระหม่อมฉันมีธุระอะไรพระเจ้าค่ะ
นำเครื่องราชนาการมาให้กับพระสหายกู
ชื่อ
กฤษดา
องค์กฤษดาโอ้โหองค์กฤษดาอยู่ด้านในตอนนี้กำลังวุ่นวายกลาหลเลยนะถ้าเกิดจะเข้าไปเนี่ยมันมันจะยุ่งเหยิงเข้าไปใหญ่
ขอเข้าไปหน่อย
นี่ฉันชื่ออะไรนะ
มึงจะถามกูให้ได้อะไรหลายรอบเนี่ยฮะ
อ่ะแล้วมึงชื่ออะไรล่ะ
อ้าวก็กูบอกไปแล้วมึงไม่ฟังแล้ว
มึงชื่ออะไรล่ะ
กูกฤษดา
กฤษดาเจ้ากู
ใจเย็น
เจ้าใครใครก็รักเฮ้ย เอาชื่อเจ้ากูไปใหม่แล้วเจ้ากูชื่ออะไรอ่ะกฤษณะมั้ง
สุวรรณราชาต้องการจะมาเข้าเฝ้ากฤษดา
งั้นเชิญเข้าไป
ขอบใจมาก
ไอเอาไอตัวเคาะระฆังไว้ข้างนอกนะ เดี๋ยวในเมืองเขาแตกตื่นเอา
ทำไมอ่ะ
กฤษณะ
อ้าว หันไปมองน้องสาวของเราสักหน่อยก็ยังดีนะ
ได้ได้ได้
ทางด้านซ้ายมือนู่น
หม่อมฉันเปรวดีขอถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุขเถอะเปลว สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองน้องก็ใจ
ขอค้านท่านประธาน
อะไร กูกำลัง
แหม
อะไร
ไหนบอกจะไม่ดื้อไงน้องอิมเมจ มีสองคนก็พอแล้ว
อะไรก็เขาให้มาก็ต้องรับเอาไว้สิวะ
ไม่ได้สองคนก็แย่แล้วไม่ต้องรับ
มันเสียมารยาทเขายกให้ไม่รับไว้
ไม่ต้องรับ
แล้วไม่รับไว้จะทำยังไง
ให้คนอื่นไป
คนอื่นมึงจะให้ใครว่าคนอื่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็แสดงตัวโอ้โห
สวยก็จริงนะ
ได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ราชครู
พระเจ้าค่ะ
ลูกท่านนั่งอยู่นั่นไม่ใช่หรือ
คนเดียวมาหลายปีแล้ว
นั่งลง นี่ อ่าขอบใจมากนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะรับน้อง
โอ้โห
นี่คือการไหว้ครูของเขา
อื้ออายเหลือเกิน ลีลามันเยอะเหลือเกิน
เฮ้ย
โอ้โหอุตส่าห์เก่ง
เสียเวลามาก
เป็นไรอะ แต่ว่า
ไม่นั่งเลยไม่ต้องแล้ว มีอีกหรือเปล่าเพื่อน
หมดแล้ว
โอ้โหแดง
มันบอก มันบอกบอกว่าอะไรเนี่ยอะไรสักอย่าง
เอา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 
ชนะสามแล้วล่ะไปค่ะ
เดี๋ยวดู คู่เอกประจำวันนี้นรังสรรค์ลูกพ่อ
เป็นไง
ไปลองกับสิงหานุวัฒน์
อย่าให้แม่ขายหน้านะลูก
ให้ท่านลุงของลูกดู
ทำให้เต็มที่
เดี๋ยวแม่
ยังไงก็ชนะเพคะหม่อมฉันมั่นใจ
แม่ แม่
อะไร
สู้มันไม่ได้
ยังไงก็ต้องสู้ได้
ก็สู้ไม่ได้อะ
เอาหน้าทำเพื่อแม่
เต็มที่นะลูก
เตะลบคิ้วมันเลยพ่อ
เก่งหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย
เต็มที่ลูก
ไอ้หนูไม่ต้องไหว้ครูนะลูกประลองเลย
สิงหานุวัฒน์ชนะอยู่แล้วนะเพคะ เดี๋ยวดูเพคะ เออ สุดยอด ทำไมอะลูก เป็นอะไรอะลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โห ทำให้คนมานะลูกนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซ้อมใหม่
สิโลชินี จะปอบอะไรกันขนาดนั้น
เพคะผมฉันเป็นห่วงลูกอะ
นั่นก็อ่อนแอเหลือเกิน
ไม่เป็นไรลูก
ร้องไห้เหมือนเมียให้นอนข้างล่างอีกแล้ว
พี่
อะ
ไปติดกล้องที่บ้านกูมาปะเนี่ย พูดเหมือนตาเห็น เอาละ วันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้มั้ง ในแผ่นดินนี้เนี่ยมีใครต้องการสู้กับลูกชายเราอีกหรือไม่วะ
ยังมีข้าพเจ้าอีกคนหนึ่ง
ตีกลอง
ฮะ
ตีกราม ตีกรี
ใช่เหรอ นี่กูใช่ไหม
ถ้าเป็นใคร
เรานวรัติการ
ถ้าเป็นเข้ม ท่านเป็นใคร
เสียงเป็นไร
เรา คือนักร้องเสียงทองแห่งเมืองนี้
นักร้องเสียงทอง ชื่ออะไร
เรามีชื่อว่าณสตือ
นัสตือ
ท่านเป็นใคร
เรานามว่ารัตติการ
มาทำไม
เอ้าต้องการมาประลองฝีมือในครั้งนี้
ต้องการมาประลองฝีมือ
ถูกต้อง
ในเมืองนี้ แต่หน้าท่านไปโดนอะไรมา
เนี่ยเหรอ
ฮะ
ได้รับอุบัติเหตุ
โอ้ได้รับอุบัติเหตุ
ถูกต้อง
ใครส่งไปให้
อุบัติเหตุไม่ใช่ จดหมายสคส ประสบอุบัติเหตุ
อ๋อประสบอุบัติเหตุ
ใช่
ในเมืองนี้ มีแต่คนมีฝีมือทั้งนั้น ถ้าเกิดท่านมีฝีมือ ต้องการจะมาลอง ฝีมือในเมืองนี้ท่านต้องผ่านเราไปให้ได้ก่อน
ต้องผ่านท่านก่อน ตายไหม
เกือบละ
เราต้องผ่านท่านก่อนถึงจะเข้าไปได้
ใช่
เราพร้อมแล้ว เอาสิมา
ท่านผ่านเราไปแล้ว เก่งที่สุด เราจะนำความเรื่องนี้ คูต่อ องค์
อีนางก็เกินภารกิจ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยตลกอ่ะ
พอ
เอาซะเคิร์มเลย
เปลี่ยนใจได้ไหมไม่เป็นแล้วกลับดีกว่า ดูแล้วจะจะบ้าทั้งเมืองแล้วเนี่ย
ออกมาเยอะขนาดนี้ระวังของกูด้วยเว้ย
เอา นั่งนั่งนั่งทุกคนนั่งลง
ขอเดชะกระหม่อมฉัน อาจจะพูดผิดไปบ้างต้องขอประทานอภัยด้วยกระหม่อมไม่รู้พระเจ้าค่ะแต่กระหม่อมนับถือพระองค์ท่านเป็นยิ่งนัก เป็นกษัตริย์องค์เดียวในม่านมันเดเล ที่มีเมียทั้งสองคน กระหม่อมฉันนับถือเดี๋ยวกลับไปเนี่ย จะเอารูปพระองค์ท่านเลี่ยมให้คอแทนคุณแผนพระเจ้าค่ะ
ท่านเห็นแค่เรา ถ้าเห็นเพื่อนเราท่านจะหนาว